คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งว่าน ในกลุ่มว่านทิพยเนตรอีกจักคลิปครับนี่ก็คือเป็นว่านกำแพงขาวเนาะครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นว่านที่มีบันทึกไว้ในตำราในยุคต้นๆของไทยเฮาครับสำหรับว่านกำแพงขาวเนาะครับครับเฮาก็มาเบิ่งลักษณะทั่วไปของเพิ่นครับสำหรับว่านกำแพงขาวนะครับลักษณะทั่วไปที่ตำราเพิ่นได้เปรียบเทียบไว้ครับว่าลักษณะใบของเพิ่นครับคล้ายกับ ใบหมากผู้หมากเมียเนาะครับ ส่วนลักษณะต้นและใบของเพิ่นครับมีสีเขียวทั่วทั้งต้นและก็ใบของเพิ่นนะครับ แต่ว่าบริเวณหน้าใบของเพิ่นครับเพิ่นสิมีจุดเป็นลายสีขาวนะครับ ซึ่งในตำราเพิ่นก็ได้เปรียบเทียบลักษณะลายของเพิ่นไว้ว่า ลายมีลักษณะเดียวกันกับว่านเสือครับ แต่ลายของเพิ่นสิมีลักษณะที่เบาบางกว่าเพียงแค่นั้นครับแล้วก็มีพายประหลอดทั่วไปเนาะครับ พี่น้องก็คงเห็นลักษณะทั่วไปของเพิ่นแล้วนะครับสำหรับใบว่านกำแพงขาวครับก็ถือว่ามีลักษณะใบที่เป็นสีเขียวล้วนครับบ่ว่าสิเป็นหน้าใบหลังใบแล้วก็ลำต้นของเพิ่นครับก็มีลักษณะเป็นสีเขียวเนาะครับส่วน ลักษณะใบของเพิ่นครับก็ถือว่ามีขนาดใบที่เรียวเล็กครับ ใบของเพิ่นสีบ่มีลักษณะที่ออกกว้างปานใดครับส่วนต้นนี้ก็ถือว่าฟอร์มของเพิ่นก็ยังบ่ทันได้เต็มที่ครับสำหรับต้นนี้เนาะครับสำหรับกอที่ผมถ่ายพี่น้องเบิ่งครับ ถ้าโตเต็มที่ลักษณะใบของเพิ่นก็สิมีขนาดที่ยาวกว่าที่อยู่ในคลิปจักเล็กจักน้อยครับสำหรับใบว่านกำแพงขาวเนาะครับ ครับสำหรับหัวของเพิ่นครับก็ถือว่าเพิ่นได้เปรียบเทียบไว้ว่าหัวลักษณะคล้ายกันกับหัวกระชายเนาะครับมีรากกลมทอดยาวออกไปครับ ก็คือลักษณะรากของเพิ่นสิมีลักษณะเลื้อยยาวออกไปจักเล็กจักน้อยครับและสิมีลักษณะ เป็นรากอุ้มน้ำครับอยู่บริเวณปลายรากเนาะครับ สิมีลักษณะกลมป้อมครับสำหรับรากอุ้มน้ำของเพิ่นครับ รากของเพิ่นก็ถือว่าบ่ได้มีความแตกต่างกับพวกว่านทิพยเนตรปานใดครับ ก็ถือว่ามีความใกล้เคียงกันครับสำหรับว่านในกลุ่มนี้เนาะครับ ส่วนสีเนื้อในหัวของเพิ่นครับก็มีลักษณะเป็นสีขาวนวลเนาะครับมีกลิ่นหอมเย็นครับสำหรับหัวว่านชนิดนี้เนาะครับ เดี๋ยวถ่ายคลิปเดี๋ยวผมสิเบิ่งจักเล็กจักน้อยเนาะครับสำหรับหัวว่านชนิดนี้ครับแต่ว่าก็สิบ่ได้ขุดให้พี่น้องเบิ่งเบิดทั้งต้นของเพิ่นครับเพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เพิ่นกำลังแตกต้นแตกกอเนาะครับ ครับนี่ก็คือส่วนด้านหลังใบของเพิ่นเนาะครับพี่น้องก็สิเห็นเป็นลักษณะเป็นสีเขียวล้วนครับส่วนลำต้นก็เป็นลักษณะสีเขียวตามที่พี่น้องเห็นในขณะนี้ครับ ครับส่วน สรรพคุณหรือว่าคุณทางด้านความเชื่อของเพิ่นครับก็ถือว่าเป็นว่านที่ดีอีกตัวหนึ่งครับที่ควรปลูกไว้เนาะครับ เพราะว่าในตำราเพิ่นก็ได้บันทึกไว้ครับสำหรับว่านกำแพงเขานะครับเพิ่นสิมีคุณทางด้าน อยู่ยงแล้วก็ป้องกันพวกเขี้ยวเขานองาต่างๆเนาะครับบ่ว่าสิเป็นเขี้ยวเขานองาทุกชนิดครับสามารถป้องกันแล้วก็อยู่ยงได้เนาะครับโดยการ ที่เราเอาหัวว่านมากินหรือว่าสินำเอาหัวว่านครับพกพาติดโตไปไสมาไสเนาะครับก็สามารถป้องกันหรือว่าคงทนต่อเขี้ยวเขานองาต่างๆได้ทุกชนิดครับ แต่ก่อนนำไปใส่เพิ่นก็ให้เสกด้วยคาถานะโมพุทธายะ3จบเสมอครับก่อนเฮาสินำหัวว่านชนิดนี้พกพาไปใส่มาใส่เนาะครับ ครับแล้วก็ยังเป็นว่านที่นำไปใส่ เป็นสมุนไพรรักษาบาดแผลครับก็คือเป็นยาประสานบาดแผลเนาะครับโดยการนำเอาหัวว่านครับนำไปฝนกับน้ำหรือว่าเฮาสินำไปตำให้ละเอียดครับมาพอกบริเวณที่เกิดบาดแผลเนาะครับก็สิเฮ็ดให้บาดแผลเฮาหายได้เร็วครับสำหรับหัวว่านชนิดนี้เนาะครับ นี่ก็คือคุณความเชื่อที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้ครับก็ให้พี่น้องรับชมแล้วก็รับฟังโดยการพิจารณาเอาละครับ เพราะว่าการปลูกว่านพี่น้องก็คงสิเข้าใจดีเนาะครับว่าว่านสิมีฤทธิ์มีเดชใดครับก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยครับบ่ว่าสิเป็นการปลูกการดูแลหรือว่า ตัวเจ้าของว่านผู้ปลูกเองครับว่าเรารักษาศีลหรือว่าซื่อสัตย์เที่ยงตรงได้เพียงใดเนาะครับ แล้วก็เวลาปลูกฤกษ์ยามตามที่ตำราเพิ่นได้ระบุไว้ ในวิธีการปลูกต่างๆครับ มีหลายเหตุหลายปัจจัยร่วมกัน ว่านจึงเป็นมงคลได้เนาะครับใช่ว่าสินำลงดินเพียงแค่นั้นแล้ว ว่านสิเป็นมงคล ตามที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้เลยก็เป็นไปบ่ได้ครับ ครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะทั่วไปของเพิ่นแล้วเนาะครับสำหรับว่านกำแพงขาวครับก็อยู่ในกลุ่มว่านทิพยเนตรอีกชนิดหนึ่งครับ คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับแล้วก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ซอยให้กำลังใจครับแล้วก็ผู้ติดตามผมมาตลอดก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ ครับคลิปนี้ก็สิพาเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ